าดอะไรส่งขายดี คอนเทนต์ใหม่หาทำมากเลย อยากจะมาแชร์ไอเดีย หัวข้อวาดภาพส่งขายค่ะ มีนจะเน้นแชร์ไอเดียหัวข้อภาพแตกยอดไอเดียจากหนึ่งหัวข้อใหญ่เป็นหัวข้อย่อยมากมาย อัปเดตไอเดียกันทุกวันอาทิตย์นะคะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะ หัวข้อยอดนิยมเลยก็คือสัตว์ค่ะ กว้างมากเลยใช่ไหมคะ มีนจะมาแตกหัวข้อย่อยๆกันค่ะ การวาดเซตตามหัวข้อต่างๆ ค่ะ จะช่วยให้ผู้ซื้อเลือกซื้อง่ายนะคะ เพราะมีความเชื่อมโยงกันเป็นหมวดหมู่บางเว็บส่งชิ้นเดียวๆ แต่ว่าถ้าเราส่งยกเซตเป็นหัวข้อเนี่ย โอกาสที่ถูกซื้อหลายชิ้นมากขึ้นค่ะ เผื่อว่าลูกค้าอาจจะมองหาของตกแต่งเป็นกลุ่มหลายๆชิ้นอยู่นะคะ หัวข้อแรกเลยก็คือสัตว์เลี้ยงค่ะ สัตว์เลี้ยงที่หมายถึงนี้คือสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านนะ เลี้ยงในบ้านได้รักเหมือนลูกผูกพันนะคะ ตัวอย่างเช่นหมาแมวนกปลากระต่ายหนู หรือจะสัตว์เลี้ยงที่เป็นแนว exotic ก็ได้เช่นกันค่ะ เพราะตอนนี้ก็มีฮิตแนวนี้ด้วยเนาะ หัวข้อที่สองค่ะ สัตว์ป่าค่ะสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาติทั้งหมดนะคะ นี่รวมไปถึงในป่า ในทุ่งหญ้า ในที่ราบลุ่ม ในทะเลทราย ในขั้วโลกด้วยนะ สามารถแบ่งแยกเป็นเซตย่อยๆได้อีกนะคะ ตัวอย่างเช่นเสือสิงโตกวางหมีจิ้งจอกหมาป่าค่ะ ลองวาดจัดเซตดูนะ หัวข้อที่สามค่ะ สัตว์ในฟาร์มค่ะ สัตว์ที่อยู่ในฟาร์มเลี้ยงเพื่อธุรกิจให้ผลผลิตนำไปขายได้ค่ะ รวมไปถึงแขกรับเชิญที่โผล่มาในฟาร์มด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นวัวแกะเป็ดไก่หมูผึ้งแมงมุมกบหนู ก็จะมีทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงค่ะที่ชอบโผล่มาในฟาร์มนะ เราสามารถวาดรวมกันส่งเป็นเซตขายได้ หัวข้อต่อไปค่ะ สัตว์น้ำอยู่ในน้ำไม่ว่าจะในแม่น้ำหรือทะเลค่ะ สามารถแยกหมวดได้อีกนะคะ เช่นสัตว์ทะเลสัตว์แม่น้ำนะ หรือจะแยกเซตเป็นตามสายพันธุ์ก็ได้ค่ะ เพราะปลามีหลายชนิดมากๆนะ แบบปลาฉลามปลาโลมาปลาวาฬก็มีแยกสายพันธุ์ไปอีกค่ะ ตัวอย่างเช่นกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกแมงกะพรุนหอยมะน้ำอุ๊ยเขียนหอยซ้ำมากลองไปแบ่งเป็นเซตเซตดูนะคะ หัวข้อที่ห้าค่ะ สัตว์ปีก สัตว์มีปีกมีทั้งบินได้และบินไม่ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นนกเพนกวินไก่ห่าง นกกระจอกเทศ นกยูง สามารถวาดนกตามสายพันธุ์แล้วก็มีสีสันต่างๆได้ด้วยนะ และแต่เราว่าจะจัดเซตแบบไหนค่ะหกค่ะ สัตว์เลื้อยคลานค่ะ สัตว์ที่เลื้อยๆคลานๆขาสั้นๆหรือไม่มีขาค่ะ ก็อย่างเช่นงูจระเข้กิ้งก่าเต่า ตุ๊กแกจิ้งเหลนและอีกมากมายเลยเจ็ดค่ะ สัตว์มีพิษคือเหล่าอสรพิษทั้งหลายค่ะ งูตะขาบแมงป่องแมงมุม ปลาบางชนิดหรือแมลงที่มีพิษนะคะ บางทีสัตว์มีพิษเนี่ยบางแบรนด์ก็นิยมนำไปใช้เป็นภาพประกอบนะ แนวแบบดุดันน่าเกรงขามลึกลับอะไรแบบนี้ค่ะแปดค่ะ สัตว์ดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์หรือต้นตระกูลของสัตว์ต่างๆ ก่อนจะวิวัฒนาการมาเป็นรูปร่างแบบปัจจุบันค่ะ เป็นที่นิยมนะ ใช้ทำสื่อการสอนก็ได้ บางคนก็จะเอาไปตกแต่งแบรนด์ที่เป็นแนววินเทจหรือคอลเลกชันแนววินเทจค่ะ สัตว์เทพค่ะ สัตว์ในตำนาน สัตว์ในนิยายค่ะ ของประเทศต่างๆ หรือจะสัตว์แฟนซีที่ไม่มีอยู่จริงเลยก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นยูนิคอร์น มังกรพญานาค สิงห์เพกาซัส สิบค่ะ สัตว์ในสวนสัตว์ค่ะ สัตว์ในสวนสัตว์นี่รวมหลากหลายประเภทมากๆเลยมาจัดแสดงนะคะ ลองเลือกสัตว์ที่ชอบแล้วส่งธีมสวนสัตว์ดูได้นะ ตัวอย่างเช่น คาปิบาร่า ฮิปโป เมียแคท สล็อต หมีสิงโต หรือสัตว์อื่นๆที่น่ารักน่ารักค่ะ ยังสามารถแบ่งสไตล์ตาม character ได้ด้วยนะคะ สิบเอ็ด ค่ะ original หมายถึงรูปร่างสัตว์จริงๆค่ะ ไม่สวมชุดโชว์สีพื้นผิวตามสายพันธุ์ค่ะ ถ้านั่งแบบยืนเดินนอนก็คือตามลักษณะกายภาพจริงๆเลยนะคะ สิบสอง ค่ะ ไม่ว่าต้นแบบจะมีกี่ขาก็วาดออกมาแบบคนได้ค่ะ ยืนสองขาได้นั่งแบบคนก็ได้ท่าทางต่างๆเหมือนคนเลยแต่ว่ารูปร่างเป็นสัตว์ค่ะ สิบสาม ค่ะ แฟนซี รูปร่างตามจินตนาการของผู้วาดค่ะ ตัวยืดยาวอ้วนป้อมปุ๊กลุก หรือจะเป็นตัวสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่ผู้วาดจินตนาการ สิบสี่ ค่ะ เทศกาล จับน้องๆทุกหัวข้อที่พูดไปแล้วมาแต่งตัวตามเทศกาล ถ้าเขาไปเที่ยวงานเทศกาลต่างๆเนี่ยเขาจะแต่งตัวแบบไหนหรือว่าถืออะไรบ้าง สิบห้า ค่ะ ยูนิฟอร์ม จับน้องๆทุกหัวข้อที่พูดไปมาแต่งตัวตามอาชีพ เพราะในหลายๆอาชีพมักใช้สัตว์เป็นตัวแทนในโลโก้หรือภาพประกอบธุรกิจค่ะ หรือเรียกว่ามาสคอตนั่นเอง ยังไม่หมดนะ ยังสามารถแบ่งตามบุคลิกภาพได้อีกค่ะ น่ารักสดใสค่ะ ไม่ว่าสายพันธุ์จะดุดันแค่ไหนเราก็วาดออกมาให้น่ารักสดใสดูเป็นมิตรใช้งานง่ายได้นะคะ น่าเกรงขาม ทุกสายพันธุ์สามารถจับมาสวมบุคลิกดุดันน่ากลัวน่าเกรงขามได้ค่ะ feel มาเฟียนายหัวพ่อเลี้ยงหัวหน้าพรรคมารเอื้อ สุดเท่ค่ะ ทุกสายพันธุ์ก็สามารถจับมาสวมบุคลิกหล่อเท่สุด cool สุดชิคได้ด้วยนะคะ จะต่างจากหัวข้อที่แล้วก็ตรงที่อันนี้จะเท่แบบกร้าวใจแบบไม่น่ากลัวเนาะ วินเทจค่ะนำมาสวมชุดแบบวินเทจสวมแว่นโบราณ ชุดไหมพรมคลาสสิกย้อนเวลากลับไปยุคคุณปู่คุณย่านะ จะบอกว่าวินเทจเนี่ยฮิตมากเลยในต่างประเทศค่ะ และหัวข้อสุดท้ายก็คือ baby เด็กน้อย ทุกสายพันธุ์ค่ะ พอเป็นวัยแรกคลอดวัยเด็กมันน่ารักตะมุตะมิใครๆก็ love และเป็นที่นิยมเสมอมาค่ะ ลองวาดน้อยน่ารักตัวเล็กๆกันดูนะ แบบ มุยุงิทารกค่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็นหัวข้ออะไร รอติดตามกันได้นะคะ หรือถ้าใครใจร้อนไม่อยากรอแล้ว มีมีไอเดียพร้อมใช้มากกว่า หนึ่งพัน ไอเดียให้หยิบไปวาดได้ทุกวันตลอดปี จะเน้นเป็น เจ็ด เทศกาลใหญ่ที่สามารถวาดขายต่อยอดนอกเทศกาลได้ด้วยนะคะ ประหยัดเวลานั่งหาไอเดียค่ะ แจกภาพสเก็ตไอเดีย ยี่สิบ ภาพทุกสัปดาห์ด้วยจะแจกจนครบ เจ็ดร้อย ภาพเลยค่ะ ภาพสเก็ตจะเป็นประมาณนี้นะคะนำไปต่อยอดทรงผมเสื้อผ้าหน้าตาเพศรูปร่างในแบบของตัวเองได้นะคะ หนึ่งท่าต้นแบบสามารถวาดออกมาได้หลายบุคลิกเลยค่ะ มีหลากหลายหมวดให้เลือกวาดนะคะ หมวดหลักๆเลยก็คือหมวด Character Element และ Advanced Element ค่ะ ส่วนหมวด Costume และหมวดอาหารเนี่ยเป็นหมวดที่เสริมขึ้นมาในบางเทศกาลนะคะ คอร์สนี้ไม่ได้สอนวาดรูปแต่จะสอนให้คุณแตกยอดไอเดียจากหนึ่งหัวข้อออกมาเป็นไอเดียที่หลากหลายเหมือนตัวอย่างต้นคลิปตะกี้เลยค่ะ แต่หัวข้อย่อยในแต่ละหัวข้อมากกว่านี้อีกนะ และสามารถต่อยอดงานที่วาดไว้แล้ว เพิ่มปริมาณชิ้นงานแบบไหนได้บ้างมีสอนด้วยนะจบคอร์สนี้ได้ไอเดียล้นทะลักแน่นอนค่ะ ข้อมูลมากกว่า ห้าร้อย หน้ามินรวบรวมมาตลอด หนึ่ง ปี เนื้อหาจริงในคอร์สเยอะ มากๆค่ะ นอกจากเนื้อหาไอเดียแล้วก็ยังมี trick มือใหม่อีกมากมาย มีสอนสมัครเว็บต่างๆด้วยนะคะ ไปให้ถึงเป้าหมายต้องมีการวางแผนค่ะ มีนแถมฟรี planner รายปีรายเดือนรายสัปดาห์ planner checklist ตามงานทุกขั้นตอนค่ะ และร่างภาพจนถึงส่งขายเลยค่ะว่าขายเว็บไหนไปแล้วบ้าง ต่อยอดชิ้นงานแบบไหนไปแล้วบ้างนะ ตอนนี้สเก็ตไอเดียแจกไปแล้ว สามร้อยห้าสิบ ไอเดียค่ะ และจะแจกจนกว่าจะครบ เจ็ดร้อย ไอเดียเลยนะ ราคาปรับขึ้นตามปริมาณเนื้อหา สมัครก่อนคุ้มกว่า ได้ไอเดียก่อนใครว่าส่งขายก่อนไม่รอแล้วนะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ดูรายละเอียดคอร์สได้เลยค่ะ